ครับพร้อมแล้วไปเลยครับ
ครับ
ครับพี่วังพูดถึงเกมนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับตามเป้าที่เราต้องการตั้งเป้าไว้ที่3แต้มนะครับสำหรับแมตช์แรกด้วยแล้วก็ วันนี้ น้องๆก็ สร้างสรรค์เกมรุกค่อนข้างได้เยอะนะครับแต่ว่าก็ยังมีนิดนึงที่ยังใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะครับเราก็ต้องชื่นชมน้องว่าโอเค เราสามารถที่จะสร้างเกมรุกอย่างนี้ได้ต่อเนื่องแล้วก็กดดันคู่สู้กดดันคู่ต่อสู้ได้ตลอด
การได้ประตูแรกเร็วมีส่วนกับผลสกอร์แล้วก็ลูกเกมไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับฟุตบอลถ้าได้ประตูเร็วมีส่วนกับในเรื่องของการเล่นอยู่แล้วนะครับมันเป็นการที่ถ้าเราได้ประตูเร็วเราก็จะเล่นง่ายขึ้นเรามีพื้นที่ที่จะ เล่นหลายๆพื้นที่ได้ที่จะโจมตีครับ
มีกำชับอะไรเด็กเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าพอยิงได้ก็ไม่ดีใจแล้วก็เก็บไปเล่นต่ออะไรอย่างนี้เลย
ก็พยายามให้เขามองไปข้างหน้าแล้วก็มีสมาธิทุกช่วงเวลานะครับเราประมาทคู่สู้ไม่ได้นะครับก็พยายามทำให้เขาอยู่ในสมาธิมากที่สุดแล้วก็น้องๆก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็การสื่อสารไม่ว่าจะการสั่งเกมการอะไรที่ช่วยกันในสนามก็น้องๆก็ทำได้ดีวันนี้
ครับ
ระหว่างพูดถึงการส่งอิคลาสลงตัวจริงแล้วก็น้องยิงประตูแรกด้วยในนามทีมชาติ
คือถามว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีความสามารถมีความเร็วแล้วก็มีความแข็งแรงอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาต้องปรับอีกเยอะเขาต้องปรับอีกเยอะแต่ว่าวันนี้เขาก็ถือว่า เขาก็สอบผ่านในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเจอในแมตช์ต่อไปเขาก็ต้อง เราต้องปรับเทคนิคให้เขาอีกเยอะเราต้องปรับเทคนิคให้เขาอีกเยอะแต่ผมก็เชื่อว่าตรงเนี้ยมันเป็นสร้างความมั่นใจให้เขาได้เยอะที่เขาลงประเดิมแมตช์แรกแล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะครับ
พูดถึงอีก2เกมข้างหน้าครับวันนี้มันเหมือนการซ้อมแต่วันอีก2เกมข้างหน้านั่นคือของจริงและทั้งเลบานอนและมาเลเซีย
ผมมองว่าจริงๆทุกเกมคือเป็นเรื่องของจริงนั้นอยู่ที่ว่าการหาจังหวะยังไงแล้วก็เราต้องมองว่าแม้แต่เลบานอนวันนี้เนี่ย เขาเองก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะ3แต้มได้แล้วก็เขาเจอเราแน่นอนว่าอีกแมตช์หนึ่งเราก็ต้องมาทำการบ้านให้ดีว่าการยืน compact หลัง3เนี่ยเราจะทำยังไง นะครับแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของ counter attack ไม่ว่าจะเป็นอีเรื่องของนักเตะเขาที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีอีเรื่องสูงหลายๆคนเหมือนกันเราก็ต้องปัน เราก็อยากได้3แต้มแต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่จะป้องกันลูก counter attack เนี่ย
ก็โค้ชวังครับก็ในเกมนี้ครับมีผลสกอร์ที่สูงมากเลย แล้วก็อยากทราบว่าอยากมีอะไรที่โค้ชวังแบบอยากปรับอะไรนิดหน่อยไหมครับในเกมนี้
ก็ ในเรื่องของการเล่นร่วมวินัยเกมรับถือว่าวันนี้โอเคแล้วเราอาจ จะ สร้างเกมรุกได้เยอะแต่ว่าน้องๆก็พยายามที่จะไม่เสียประตูเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องสิ่งที่ดีแล้วก็น้องๆก็ เล่นด้วยความมุ่งมั่นนะครับแล้วทุกคนก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้นะครับผมเชื่อว่าตรงนี้มันจะส่งผลในหลายๆอย่างในแมตช์ต่อๆไปด้วย
วันนี้เห็นพี่จากพิชิตชัยเสียงกระโทกกลับมาเล่นตรงตำแหน่งกองกลางอีกครั้งนี่พี่มองยังไงบ้างครับ
คือจริงๆต้องการ rotation นะครับเพราะว่าเราต้องมองว่าเราอีก2เกม แล้วก็อย่างพี่ชัยเนี่ย เขา ก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ว่าพี่ชัยหรือหลายๆคนที่เล่น3แมตช์นะครับแล้วก็3แมตช์ในลีกแล้วก็เดินทางเนี่ยเราพยายามจะ rotation เขาเพื่อ save กำลังแล้วก็ การบาดเจ็บหรืออะไรต่างๆที่เขาจะโหลดเราพยายามจะ rotation ให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็ต้องดูในเรื่องของ เราก็ต้องการผลการแข่งขันด้วยแต่เราก็ต้องมองในอีก2แมตช์ข้างหน้าด้วยว่าเราจะทำยังไงให้น้อง ทุกคนได้ลงไปทำหน้าที่แล้วก็ให้มัน balance มากที่สุดแล้วก็ทำประสิทธิภาพ ของสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือเราต้องการเป็นตัวแทนกลุ่มให้ได้
พี่วังดูพัฒนาการจากอันดับ3อาเซียนแล้วมาครั้งนี้ดูแล้วความแตกต่างที่มันดีขึ้นหรือสิ่งที่ยังต้องแก้เพิ่มเติม
แน่นอนเห็นได้ชัดก็คือความฟิต power เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเรา ที่พูดเพราะว่าเราไปที่อินโดเนี่ย น้องๆไม่ค่อยได้ pre-season เท่าไหร่แล้วเราก็ไปแต่ตอนเนี้ยก่อนที่ลีกจะเปิดเนี่ยน้องๆได้ pre-season แล้วก็ร่างกายเขาสมบูรณ์มากขึ้นนะครับมีแมตช์มากขึ้นแล้วก็ ผมเชื่อว่า อาจจะมีหลายๆคน ที่มาเติมแต่ง นะครับในเรื่องของไม่ว่าจะหลายคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าแทนวาลิศ ไม่ว่าจะเป็น ชานนท์หรืออะไรที่ สังเกตได้วันนี้จะใช้เล่นร่วมกันไม่ว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นจากสโมสรเดียวกันยืนใกล้กันเพื่อความอันนี้เรื่องความเข้าใจเกมนะไม่ว่าจากริมเส้นสองคนไม่ว่าจะเป็นเจ้ากายไม่ว่าจะเป็นอิคลาสก็มาจากสโมสรเดียวกันนะส่วนมาก ก็หลายๆคนตรงนี้ให้เขาคือเรา เองไม่ต้องปรับอะไรเขาเยอะเพราะว่าเขาก็มีความสำคัญมาจากสโมสรก่อนหน้านี้ครับ
ครับเพราะว่าวันนี้ออกไปตัดบอลช่วยทีมเยอะมากแล้วทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนสรวัตรด้วยที่เจ็บเราไม่ได้มา
ก็เป็นเรื่องเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีที่น้องเขามีความมั่นใจสูงวันนี้แล้วก็หลายๆจังหวะเขาแม่นที่จะออกมาตัดบอลช่วยเพราะว่าเรา high press คู่สู้ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่หลังลายเราค่อนข้างจะเยอะแล้วน้องก็เป็นเหมือนเป็นเซนเตอร์ตัวท้ายนะออกมาตัดเกมได้ดี
พูดถึงธนกิจในเกมวันนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามีการเชื่อมเกมได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลย
เขาเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว ในเรื่องเทคนิค individual แล้วก็การที่คุณภาพในการให้บอลหรืออะไรต่างๆหรือการเอาตัวรอดของเขาเนี่ยนะแต่ว่าก็ยังก็ต้องปรับอีกนิดนึงการที่บางครั้งบางจังหวะเขาอาจจะ คีปบอลมากเกินไปเราก็กลัวในเรื่องของการบาดเจ็บของเขา นะครับเพราะว่าเรายังมีอย่างเจ้าโอ๊ตเรามีอย่างซีโฟอีกซึ่งเราพยายามจะ rotation ตรงนี้นะครับเพื่อแมตช์ต่อไป